เลดี้ สตอรี่ ตอนเลดี้กับเพื่อนใหม่ EP3
ก่อนไปโรงเรียนแวะหาอะไรกินดีกว่า รู้สึกจะหิวหิวขึ้นมาแล้ว ว้ายเกือบไปแล้ว
นี่คงเป็นบ้านยัยเลดี้สินะ ก็น่าอยู่ใช้ได้นี่ แวะหาอะไรกินรองท้องก่อนไปโรงเรียนดีกว่า เธออีกแล้วเหรอ
นี่นายปากเสียนี่
เธอว่าใครปากเสียฮะยัยซุ่มซ่าม
เอาว่านายนั่นแหละ คนอะไรปากเสียชะมัด เป็นผู้ชายซะเปล่า
นี่เธอ ฝากไว้ก่อนเถอะ
คิดตังค่ะ
ทั้งหมด 250 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ขออนุญาตค่ะ
วันนี้มาถึงโรงเรียนก่อนเราดีแฮะ
<laughs> มันเรียนสายสมน้ำหน้า
มองฉันทำไมยายเลดี้
ว้าวไม่ได้มองนี่
ฉันรู้นะว่าเธอแอบสมน้ำหน้าฉันในใจ ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วรีบมาเอาคืนนะคะ
เอาละเอาละพอเธอจะคุยกันอีกนานไหมเธอจะคุยกันไปคุยกันในห้องอาจารย์จะสอน ผู้ใดดีเธอเป็นนักเรียนใหม่เธอยังไม่ได้ทำรายงานส่งอาจารย์ส่วนอาเธอร์นายก็เหมือนกัน เป็นนักเรียนเขาแท้ๆยังไม่ได้ส่งรายงานเลยพอเธอสองคนไปทำรายงานมาส่งอาจารย์นะในสัปดาห์หน้าอาจารย์ต้องได้เห็นรายงานของพวกเธอเข้าใจที่อาจารย์สั่งไหม
ใจค่ะ
เข้าใจครับ
ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้านะคะ